สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ เรามาทำกิจกรรมอะไรกันคะคุณป้า
ตอนนี้นะคะเรามาทำกิจกรรมปลูกปอเทืองนะคะ เนื่องในวันดินโลกค่ะ
ไหน เม็ดปอเทืองอยู่ตรงไหน
นี
โอ่้สวยมากเลย
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปปลูกนะคะน้องครูยุ้ยไปเชิญค่ะนะคะตอนนี้นะคะ บุคลากรของเรานะคะ ก็กำลังขุดดินกันนะคะนั่นค่ะ ดูหน้าคนขุดดินนะคะ สวยไหมคะ สวยมาก
สวยมากเลยนะคะ
ได้เงินแล้วแบ่งด้วยนะ
ได้ ครับ
อ่ะดูวิธีการโรยนะคะ
ฮะ เขาจะโรยยังไงครับ
ยายเขาโรยแล้วหรือเปล่า ไม่รู้ มาค่ะ นั่นค่ะครูกัลยานะคะ
คุณครูกัลยาเราก็มานะครับ
หมวด หมวดวิชาหัวหน้าหมวดวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ สวยมากเลยัค่ะ
คร บ
อ๋ออันนั้นข้างหลังครูกัลยาค่ะก็คือครูเจนค่ะอุยายหน้าฉันบานหน่อยครูว่าหนูโรยเลยนะเอาจริง
คุณเจน อาจารย์สวรรค์นะครับ
ตอนนี้กำลังปลูกปอเทืองครับ
ครับเป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้างครับ
ร้อนค่ะ ร้อนมาก
ร้อนมากเลยนะคะ
แต่ก่อนเป็นคนขาวค่ะ ดูโดนแดดนิดเดียวดำปีเลย
นะครับ อาจารย์วัฒนานะครับ เดี๋ยวเชิญถ่ายรูปรวมนะครับ นี่นะครับจะเป็น โอเคครับสำหรับกิจกรรมช่วงเช้านะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับ หลังจากปลูกต้นปอเทืองเสร็จนะครับ แล้วก็จะพาเด็กๆนะครับ ไปร่วมกิจกรรมทำความสะอาด Beginning Day นะครับ ของแต่ละแผนกนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ